อ่ะปิดตา
นี่ค่ะ โอเค
จะเริ่มก่อนไหม
ได้
อ่ะจัดมา
พี่ได้แดดลอนผมไหมอ่ะ
ธรรมชาติ
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่คิดว่าผมหนูสวยไหม
ดูดีนะมันตรง
อ่าโอเค
น่าจะนุ่มสระบ่อยเหรอ
ใช่
ผีกลัวพระไหม
ไม่กลัว เนี่ยหนูไม่กลัวตัวอื่นไม่รู้
อ๋อ แล้ววันนี้มันเป็นวันพระหรือเปล่า เขาไม่กลัวเหรอ
ไม่ โนพี่เรียนจบยังอ่ะ
ยังไม่จบปีสามเทอมหนึ่ง
ที่พี่เรียนมหาลัยพี่เนี้ยคนเยอะไหม
เยอะ <laughs> มันมันเป็นมหาลัยอ่ะแล้วน้องอยู่จังหวัด
อยู่บึงกาฬ
ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อออมแอม
อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบห้า
สิบห้าเหรอ
ใช่แล้วแบบพิษณุโลกอะไรเงี้ยมีที่เที่ยวเยอะไหม
เยอะแต่ส่วนมากจะเป็นวัด
สวยไหมอ่ะ
สวยสวยรู้จักครับ
มาแล้ว
<laughs> เขา น้องเล่นกับพี่อย่างนี้เลยเหรอ คำว่าสวยเหรอ
ใช่
เปิดให้ดูหน่อย
นี่
สวยสวยโอ้โห คำของพี่อ่ะทายมาหนึ่งคำ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
พระ